ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆ นะคะ สายๆ 5 โมงจะเที่ยงแล้วนะคะ จะเที่ยงแล้วนะคะ พี่สาวนะคะ ฝั่งโขงนะคะ ได้ส่งตัวเลขแนวทางนะคะ มาฝากนะคะ เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะคะ เลขวิ่งตัวเดียว ให้แอดมานะคะ 4-5 งวดนะคะ หลุดแค่งวดเดียวนะคะ เลขวิ่งตัวเดียวนะคะ น่าสนใจนะคะ แอดก็เลยอยากเอามาแบ่งปันเอฟซีทางช่อง ได้ไปเบิ่งเป็นแนวทางนะคะ เอาไปพิจารณาเอาเนาะค่ะ แล้วก็ตัวเลขนะคะ เพิ่นก็จับคู่ให้แค่สามคู่นะคะ สามคู่สามชุดเท่านั้นนะคะ คันบ่มักตัวเลขที่พี่สาวเพิ่นจับให้ สามารถเอาไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้เด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางนะคะ ที่ทางช่องได้เอามานะคะ ก็เอามาแบ่งปันตอนพี่ตอนน้องนะคะ เอาไปเบิ่งนะคะ เอาไปพิจารณาเอานะคะเนาะนะคะ คันมักก็ถึงซื้อนะคะ บ่มักก็บ่ซื้อเด้อนะคะ เพราะว่าพี่สาวเพิ่นให้มาสี่งวดหรือห้างวดเนี่ยค่ะ จำบ่ได้เนาะค่ะ สี่ห้างวดหลุดแค่งวดเดียวนะคะ เลขวิ่งตัวเดียว น่าสนใจนะคะคุณผู้ชม สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดคนมักเลขนะเด้อนะคะ ฝากกดเป็นกำลังแรงใจนะคะ เพื่อจะได้เอาตัวเลขแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ เพราะว่าสิเลขดังนะคะ หรือว่าเลขวิ่งนะคะ จะได้เอามาแบ่งปันเอฟซีทางช่องกันแล้วกัน การบ่เสียเวลานะคะ เฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของพี่สาวกันเลยนะคะ ว่าเลขวิ่งตัวเดียวเพิ่นให้มาตัวใดนะคะท่านผู้ชม จัดบ่ค่ะ นี่แหละค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของพี่สาวนะคะ ให้มานะคะ หลุดนะคะ งวดวันที่ 1 ธันวานะคะ 2 นะคะ หลุดเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็งวดวันที่ 1 นะคะ ให้ 1 ก็ออก 51 16 นะคะ ให้ 0 ออก 90 วันที่ 1 ธันวา ให้ 2 หลุดนะคะ วันที่ 16 นะคะ ให้ 7 นะคะ ออก 57 นะคะ วันที่ 30 ให้ 4 นะคะ เฮามารอลุ้นว่าออกตัวใดนะคะ พร้อมจับคู่สองคู่เท่านั้นนะคะ พร้อมจับคู่สองคู่เท่านั้นนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะของพี่สาวนะคะ เอาละค่ะ มาเบิ่งกันเลยนะคะ พี่สาวฝั่งโขงนะคะ วันที่ 30 บนล่างวิ่ง 4 บนล่างวิ่ง 4 พร้อมจับคู่นะคะ มี 48 นะคะ 48 49 ระวังกลับหัวพร้อมนะคะ ให้ 46 ไปเลยนะคะ อันนี้เป็น 49 46 นะ กัน 46 นะคะ 7 นะคะ เพิ่นสิให้มา 749 เลขสามตัว 749 นี่แหละค่ะ จับคู่ให้สามตัว 749 แล้วก็ 748 นะคะ 748 นะคะ นี่แหละค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะเนาะ ค่ะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ นะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของพี่สาวฝั่งโขงนะคะ บนล่างวิ่ง 4 นะคะ จับคู่ 749 748 เลข 2 ตัวคือ 48 กับ 49 นะคะ ตัวกันก็คือ 46 นะคะ ก็ขอให้ FC ทางช่องนะคะ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ มักถึงซื้อ บ่มักก็บ่ซื้อเด้อนะคะ FC นะคะ ก็ขอให้เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าพี่สาวเพิ่นบอกว่างวดนะคะ ที่ให้มานะคะ ให้มา 1 1 2 3 4 5 นะคะ ให้มาห้างวด สี่งวดหลุดหนึ่งงวดนะคะ หลุดหนึ่งงวดนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ ตัวเลขแนวทาง โอ้ มันคือเป็นสีม่วงๆ นะคะท่านผู้ชมนะคะ ชัดกันบ่นะคะ นะคะ เพิ่นให้มานะคะเนาะ นะคะ หลุดหนึ่งงวดนะคะ ก็งวดวันที่ 30 นี่นะคะ เฮาก็ไปต่อกันแล้วกันนะคะ ว่ามันสิเข้าหรือมันจะหลุดนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็ให้ FC ทางช่องเอาไปเบิ่งกันแล้วกันนะคะ เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทางช่องนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ นะคะ โชคหมานกันสุผู้สุคนนะคะ ใส่กับปีใหม่นะคะ ขอให้แตกบนแตกล่างกันแล้วกันนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ ใกล้ปีใหม่เข้ามาทุกทีแล้วนะคะเนาะ รับโชคใส่ปีใหม่กันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ เน้นนะคะ เน้น ลืมเฮ็ดให้ตัวละค่ะ เน้นที่ 49 ลืมนะคะ ลืม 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 ลืม